สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรวมถึงนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับแล้วก็คุณครูผู้กำกับดูแลนักเรียนอยู่ปลายทางด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับใน part ของศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะครับย้ำกันจนถึงคาบสุดท้ายนะครับคงจะจำกันได้นะครับจำในหัวได้แล้วนะครับว่ามีเพื่อนมีรุ่นน้องในโรงเรียนม สี่ ม ห้า แล้วโรงเรียนที่อยู่ปลายทางเนี่ยเฮ้ยวิชาศาสนาพุทธมันไม่มีอ่ะมันไม่มีม หกอ่ะมีแต่ม สี่บางโรงเรียนบอกว่าม สี่ ม ห้า ม หก เลยอาจารย์มีครึ่งหน่วยกิตดูได้หมดเลยนะดูได้หมดเลยมปลายเนี่ยยืดหยุ่นมากนะครับสังคมศึกษานี่คือตัวชี้วัดไหนดูได้หมดเลยเศรษฐศาสตร์อยู่ม หก แต่เนื้อหาม หก ไม่มีก็ไปดูช่องของม ห้า ศาสนาอยู่ม หก แต่นักเรียนอยู่ม สี่ ก็กดดูช่องม หก ได้ ประวัติศาสตร์บอกอู้โรงเรียนผมเนี่ยอยู่ม หก ทำยังไงดีอ่ะม หก มีแต่ศาสนาอย่างเดียวเลยไปดูช่องม ห้า กับม สี่ ครับก็จะมีประวัติศาสตร์ด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นสังคมศึกษาเนี่ยเรียกได้ว่า all around ม สี่ ม ห้า ม หก ดูได้ตามเนื้อหาที่นักเรียนเรียนอยู่โรงเรียนปลายทาง ฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ปลายทางดูอินเทอร์เน็ตอยู่ดูทีวีดิจิทัลอยู่ไม่ต้องกังวลโอ้ลูกหนูพิมพ์ในไลน์โรงเรียนโอ้กังวลมากเลยดูซิอยู่ม หก และเรียนประวัติศาสตร์สากลนะเปิดช่องม หก อ้าวกลายเป็นผู้ศาสนาครูนะว่าคุณฉิบเลย ไปดูม ห้า กับม สี่ นะครับเนื้อหาเรายืดหยุ่นนะครับสำหรับมปลายไม่เหมือนมต้นนะมต้นเขาจะ fix แต่ละชั้นปีเป็นตัวชี้วัดชั้นปีแต่มปลายเป็นตัวชี้วัดช่วงชั้นในกลุ่มสาระสังคมศึกษาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปคาบเรียนสุดท้ายครับดีใจละสิจะปิดเทอมแล้วนะครับบางคนบอกโอ้อีกเทอมนึงเนี่ยอาจารย์นะครับอีกเทอมนึงไม่รู้จะเรียนอะไรนะก็เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยสำหรับชั้นม หก สำหรับชั้นม ห้า ม สี่ ที่กำลังดูอยู่นะครับก็ทบทวนตำรับตำรากันไปนะครับเนื้อหาคาบสุดท้ายนะครับแน่นอนครับว่าคราวที่แล้วสั่งงานเอาไว้ใช่ไหมครับต่อยอดกันนะครับสำหรับงานครั้งที่แล้วและก็เราจะมาดูถึงผลสัมฤทธิ์ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจอันดีศาสนาแล้วเนี่ยรู้หลักธรรมรู้คำสอนรู้แนวคิดเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรและนักเรียนต้องไปศึกษางานที่ครูให้ทำด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้ดูทีวีไปทางเดียวนี่สบายเพราะครูน้องคุณไม่ได้ไปตรวจงานนี่แหมสบายเลยใช่ไหมแต่มีครูกำกับปลายทางอยู่ใช่ไหมครับตอนเรียนออนไลน์เพราะฉะนั้นครูอาจจะสั่งงานที่อาจจะเบากว่าของครูนิดนึงแต่เนื้อหาจะใกล้ๆเคียงๆกันนะครับไปฝึกค้นหาไปฝึกหาหลักธรรมไปฝึกใช้วิธี Google นะครับค้นหาง่ายมากเดี๋ยวนี้นะครูน้องคุณบางทีไม่มีความรู้เปิด Google ปุ๊บตาสว่างเลยนะครับเพราะมันขึ้น G O O G L E นะไม่ใช่นะค้นหาให้เป็นนะเรามาทวนกันก่อนครับแนวคิดความเข้าใจของศาสนามีกี่แนวคิดครับ มีสามแนวคิดจำได้ใช่หรือเปล่า หรือลืมไปแล้วทวนกันนิดนึงสามแนวคิดแนวคิดแรกคืออะไรครับ exclusivism คืออะไรฉันเลิศฉัน perfect ฉันดีที่สุดศาสนาอื่นเนี่ยไม่เทียบเท่าศาสนาฉันดีตัวอย่างเป็นอย่างไรไปดูในคราวที่แล้วเทปที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย exclusivism นะครับศาสนาฉัน perfect ที่สุดนะต่อไปแนวคิดที่สองนะครับ inclusivism inclusivism คืออะไรโอ้ศาสนาอื่นเป็นไงมีเหมือนกันแต่ศาสนาฉันเป็นไงศาสนาฉันเลิศต่างกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้ exclusive คืออะไรครับโชว์พาวเลยศาสนาฉันดีศาสนาอื่นเป็นไงว้าบ่มีไกด์อ่ะไม่ได้เรื่องอ่ะแต่อันนี้ inclusive เป็นไงครับศาสนา อื่นมีหมดนะโอเคหมดแต่ศาสนาฉันเป็นไงดี แนวคิดสองแนวคิดนี้เนี่ยเริ่มจะเอาแล้ว มาเป็นแนวคิดที่สามที่เราเรียนกันนั่นคือ pluralism พหุวัฒนธรรมนะครับพหุก็คือหลากหลายนะครับความสุขสันติภาพเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าใจความแตกต่าง ย้ำนะสันติภาพจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าใจความแตกต่างของหลักธรรมแต่ละศาสนาว่าเอ้ยศาสนาคริสต์เป็นอย่างไรศาสนาพราหมณ์เป็นอย่างไรศาสนาพุทธเป็นอย่างไรศาสนายูดาห์เป็นอย่างไรศาสนาโซโรแอสเตอร์เป็นอย่างไรศาสนาเชนศาสนาเหลาจื้อเม่งจื้อขงจื้อ ต้องเข้าใจให้หมดเมื่อเข้าใจให้หมดรู้ปลายทาง นะครับปลายทางก็จะรอเธออยู่นั่นคือความสุขที่เกิดขึ้นนี่คือความเข้าใจความแตกต่าง ซึ่งมันเป็นตัวชี้วัดนี้ไง ก็เลยเป็นแนวคิด religious pluralism นะบางคนบอกผู้ปกครองบอกเอ้ยคุณน้องคุณทำไมกระแดะภาษาอังกฤษแบบนี้ไม่มีศัพท์บัญญัติภาษาไทยเหรอขออภัยจริงๆนะไม่มีศัพท์บัญญัติภาษาไทยนะครับก็เลยต้องขึ้นเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับต้องขออภัยด้วยคราวนี้เรามาดูแนวทางกันนิดนึงครับเมื่อเราเข้าใจแต่ละศาสนาแล้วว่าศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเราจะสร้างสันติภาพสันติสุขให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างอันเนี้ยในหนังสือเรียนมีนะครับแต่วันนี้จะพูดนอกหนังสือเรียนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเอาดูในหนังสือก่อนนะครับแนวคิดอันแรกครับทำความเข้าใจหลักการแก่นแท้ของมันก่อน ว่าเฮ้ยแต่ละศาสนามันเป็นอย่างไรศาสนาพราหมณ์มีตรีมูรตินะศาสนาคริสต์เนี่ยมีพระกายพระบุตรพระจิตเป็นตรีเอกานุภาพศาสนาอิสลามนี่พระเจ้าเป็นพระอัลเลาะห์นะประทานลงมาให้นบีมุฮัมมัดนบีมุฮัมมัดก็ไปเผยแผ่ต้องได้แบบนี้นะเข้าใจแก่นแบบนี้นะแก่นพื้นฐานนะเนี้ยต่อไปที่สองครับเข้าใจเคารพในความคิดความเชื่อที่แตกต่างเมื่อกี้บอกไปแล้ว pluralism คืออะไรถ้าเกิดเรารู้แก่นรู้แก่นของศาสนาแล้วเป็นไงครับเราก็จะเข้าใจความคิดความแตกต่างของแต่ละศาสนาว่าเป็นอย่างไรบ้าง และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะปฏิบัติตนได้ไงว่าเอ้ยไปอยู่ที่นู้นที่นี้ที่นั้นเนี่ยการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องทำยังไงบ้างไม่ใช่โอ้มางูมางาหลาเดินเดินเข้าเข้าออกออกยึกยึกยักยักนี้โอ้ตายเลยนะกลายเป็นคนดูแบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลแถมยังไม่มีความรู้อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก religious pluralism แนวคิดที่สามต้องเข้าใจแก่นเข้าใจลึกซึ้งและจะสร้างสันติภาพได้อันที่สี่คือ เรารู้พื้นฐานและบางศาสนาเนี่ยอย่าพูดเรื่องศาสดานะบางศาสนาเนี่ยแตะต้องไม่ได้นะบางศาสนาเนี่ยอย่าไปเอารูปแทนรูปเคารพศาสดานะเพราะศาสดาเนี่ยมีแค่คนเดียวเขาจะมีความเชื่ออย่างนี้ครับศาสดามีองค์เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นตัวแทนไปสร้างศาสดาเนี่ยไม่ได้เพราะคนเดียวเท่านั้นจะมาเป็นตัวแทนไม่ได้นะบางคนบอกงงอะไรตัวแทนคนเดียวอะไรนะงงจังเลยอ่ะสมมติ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 นี่นะอันเนี้ยศาสดาชื่ออัลเลาะห์อันเนี้ยจะสร้างอันเนี้ย pointer เนี่ยเป็นอัลเลาะห์ได้ไหมไม่ได้นะอันนี้เป็นตัวแทนศาสดาไม่ได้นะเพราะศาสดามีองค์เดียวคืออะไรอัลเลาะห์อันนี้เป็นอัลเลาะห์ได้ไหมไม่ได้เคยมีเรื่องมาแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนึงฮอลลีวูดเลยสมัยก่อน สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วไปสร้างตัวตนขึ้นมาโอ้สร้างเป็นพระอัลเลาะห์เป็นเรื่องเลยนะครับเผากองถ่ายกันเลยนะครับดังมากเรื่องนี้นะถ้าเกิดนักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมไปลองไปค้นหาดูนะครับครูไม่มีเวลาอธิบายนะเผากองถ่ายกันวินาศสันตโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะมาสร้างตัวแทนศาสดาเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับศาสดาต้องระมัดระวังต่อไปครับ ขณะสนทนาไม่ใช่แบบโอ้ฉันรู้ดีอะฉันอ่านมาแล้ว การอ่านรู้ความรู้พื้นฐานแต่คนปฏิบัติเองเป็นไงเขารู้มากกว่าคุณน่ะคุณจะไปแบบโอ้ฉันรู้หมดแล้วฉันอ่านหมดแล้วเนี่ยศาสนาคริสต์เป็นอย่างไรแต่ตัวเองนับถือพุทธนะแล้วไปคุยกับคนศาสนาคริสต์ไปคุยกับบาทหลวงเนี่ยโอ้ฉันรู้แล้วฉันอ่านมาแล้วบาทหลวงก็ต้องรู้มีความรู้ทำไมมากกว่าคุณสิแหมไปโชว์พาวเชียวไม่ได้นะใช้ถ้อยคำสุภาพด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้ไปลบหลู่ดูหมิ่นอวดภูมิโอ้ตายเลยอย่างนั้นน่ะคุณจะไม่ได้ความรู้แถมไล่กลับบ้านไปด้วยนะครับไม่ได้นะเข้าใจแก่นแล้วเราต้องไปแชร์ริ่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไม่ใช่ว่าฉันเหนือกว่าโชว์พาวกว่าโอ้โหจบเลยนะไล่กลับบ้านเลยข้อที่หกนะครับนั่นก็คือเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับนั่นคือเนี่ยคุณจะเอาตัวแทนศาสดาเนี่ยไปเป็นอย่างเงี้ย pointer นี่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปภาพรูปเคารพสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยไปใช้เนี่ยต้องใช้ให้เหมาะสมด้วยบางศาสนานี่ไม่ได้เลยอิสลามคริสต์เนี่ยนะครับรูปปั้นรูปเหมือนศาสดาพระยะโฮวานะครับพระอัลเลาะห์ไม่ได้เลยนะครับอันตรายมากๆเสี่ยงมากๆนี่คือแนวทางทั้งหมดในการที่คุณจะเข้าใจศาสนาคนอื่นมองศาสนาตัวเองและสร้างความสัมพันธ์เมื่อสร้างความสัมพันธ์แล้วคุณความขัดแย้งก็จะเกิดไหมครับไม่เกิดเกิดเป็นสันติภาพที่เกิดขึ้นนะครับในจิตใจของเรานั่นเองเราไปดูกันนิดนึงครับคาบที่แล้วจำได้ไหมว่าให้ทำอะไรทวนกันนิดนึงครับให้วิเคราะห์วิพากษ์เหตุการณ์ปัจจุบันกับหลักธรรมศาสนาใช่ไหมครับกรณีไหนกรณีรักเพศเดียวกันนะครับกรณีรักเพศเดียวกันบางคนบอกโอ้เรียนกับครูนะว่าคุณมาไม่ชอบแต่พูดแต่เรื่องแบบนี้นะแต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครูทำธีมแบบนี้มาตลอดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเป้าหมายนะเป้าหมายมันคือคาบสุดท้ายนี่แหละนะครับกรณีรักเพศเดียวกันเขาจะเรียกว่ากลุ่มกลุ่มนี้ว่า แอล จี บี ที คิว นะครับที่ครูทำบวกเอาไว้เดี๋ยวมันจะมีเพิ่มเยอะมากแต่ก่อนในสมัยครูเรียนจะเป็น แอล จี บี ที เฉยๆตอนนี้มี Q ด้วยนะ Q คือ queer เดี๋ยวเรามาดูอธิบายกันอีกทีนึงนะครับกรณีรักเพศเดียวกันครับภาษาอังกฤษเรียกว่า homosexuality ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว วิเคราะห์วิพากษ์เอาหลักธรรมแต่ละศาสนาเนี่ยมาอธิบายอย่างละเอียดคราวนี้กรณีรักเพศเดียวกันครับเราจะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแต่ละศาสนาแล้วเป็นไงครับความสันติภาพก็จะเกิดใช่ไหมแล้วเราก็จะไปไปลบดูความคิดไปมองความคิดคนโน้นคนนี้คนนั้นเป็นไงแตกต่างกันนะครับไม่ได้เลยนะเรามาดูนิดนึงครับ แอล จี บี ที คิว คืออะไรบางคนไม่รู้จัก แอล จี บี ที คิว ครับมันเป็นตัวย่อครับ L คือ lesbian lesbian คืออะไรก็ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันนะ นะครับ G คืออะไรครับ G คือเกย์นะอันนี้คงเคยได้ยินเป็นประจำทั่วๆไปนะผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันนะครับบางคนก็เรียกว่าชอบเพศเดียวกัน homosexual นะครับแต่เมื่อกี้ homosexuality นะไม่เหมือนกันนะอันนั้นร่วมเพศคือหญิงกับหญิงชายกับชาย bisexual คือชอบแต่ทั้งชายทั้งหญิงบางคนบางศัพท์ทางวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่า both นะเคยได้ยินใช่ไหม both ในทั้งคู่อ่ะไม่มีปัญหา transgender ข้ามเพศเช่นไอ้ครูนะว่าคุณเป็นผู้ชายมีจิตใจเป็นผู้หญิงอ้ายตายแล้วนะฮะหรือผู้หญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชายอ่านะเรียก transgender อีกอันหนึ่งฮะ Q Q คือ queer queer คือไม่ได้ตามขนบสังคมทั่วไปคือมันนอกเหนือจาก แอล จี บี ที อ่ะไม่จำกัดรสนิยมแนวไหนก็ได้อิสระเสรี freedom เขาเรียกว่า queer โดยรวมๆแล้วมีบวกบวกคืออนาคตไม่รู้เป็นยังไงก็คืออาจจะมีตัวอักษรเพิ่มไปอีกอ่ะพูดง่ายๆคราวนี้ในสังคมไทยครับแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ยอมรับกันนะไอ้กลุ่มเพศสภาพต่างๆเพศวิถีเพศพวกนี้ แอล จี บี ที เนี่ยสมัยครูหนุ่มๆฮะมีหนังเรื่องนึงต้องพูดได้ว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยทีเดียวนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะรักแห่งสยามเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะเรียกได้ว่าโอ้โห สังคมตั้งคำถามกับเรื่องความรักในเพศเดียวกันลองดูโปสเตอร์หนังด้านหลังสิฮะโอ้โหไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยกับเพศเดียวกันสังเกตดูเห็นไหมเขาชายหญิงจับคู่กันเห็นไหมแต่พอไปดูหนังโรงจริงๆแล้วโอ้โหคุณมะเดี่ยวชูเกียรติเป็นไงฮะเรียกได้ว่ากระเพื่อมฮะเมื่อสิบสามปีที่แล้วต่อมาก็เลยมีหนังรักเพศเดียวกันอย่างเช่นคุณพจน์อานนท์ก็ไปกำกับหนังเรื่องนี้ฮะเพื่อนกูรักมึงว่ะนะขออภัยแล้วพูดหยาบนะฮะหนังเรื่องนี้จริงๆปีสองพันห้าร้อยห้าสิบปลายปีจากนั้นเมื่อกี้ชายชายใช่ไหมสองเรื่องหญิงหญิงก็มีนะหญิงหญิงนี่ yes or no นะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนักเรียนอาจจะยังเกิดแล้วแบบแบเบาะอยู่ประถมอยู่อะไรแบบเนี้ยอายุประมาณแบบแปดขวบเก้าขวบยังเล่นหนังยางโดดหนังยางเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าโดดหนังยางเล่นหินโยนหินลูกแก้วนะยังไม่รู้จักนะหนังนี้คือ original เลยนะชายชายหญิงหญิงนะและแถม yes or no เนี่ยทำภาคสองด้วยต่อมาก็เลยมีหนังเพียบไปหมดเลยฮะอย่างเช่นคุณธันวารินก็กำกับหนังเรื่องไม่ได้ขอให้มารักนะมีอะไรอีกฮะมีคุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลก็กำกับหนังเรื่องโฮมนะฮะคุณม้าจุฑาวุฒิก็เป็นนักแสดงนำนะฮะจากนั้นมีอะไรอีกฮะนี่ปีห้าเจ็ดนักเรียนน่าจะทันแล้วพี่ชาย by Bromance นะฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดสังเกตไหมครับว่าความรักเพศเดียวกันเนี่ยมันเริ่มที่จะตอบรับในประมาณปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาปีห้าสิบนี่ยังไม่ยอมรับนะสมัยครูเนี่ยเรียนตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เนี่ยโอ้ใครเป็นเพศเดียวกันนะโดนล้อเลยนะยิ่งครูจบเรียนผู้ชายด้วยโอ้ตายเลยนะฮะไม่ได้เลยนะฮะพอครูเริ่มเข้ามหาวิทยาลัยตอนนี้ตกใจมากเพื่อนเริ่มเปิดตัวบางคนนี่ไม่รู้เลยนะว่าเป็นเป็นอ้าวเนี่ยแหละฮะเพราะหนังมันบ่งบอกสภาพสังคมในยุคนั้นว่าสังคมยุคนั้นเนี่ยเริ่มเปิดรับมากขึ้นเปิดรับหนักขนาดไหนฮะซีรีส์เรื่องแรกๆที่เข้ามาในโทรทัศน์แต่ก่อนนี้เป็นภาพยนตร์เนอะดูในโรงภาพยนตร์ คราวนี้มาอยู่ที่บ้านเลยเรื่องแรกๆเลยที่เป็น original เลย Love Sick ฮะอยู่ในเว็บเด็กดีก็เขียนนิยายไปนะเสร็จปุ๊บนะโอ้ออกมาโด่งดังเลยต่อมาก็มีหลายเรื่องฮะโซตัสเอย Dark Blue Kiss เอยล่าสุดปีนี้นะวันที่บันทึกเทปอยู่ก็กำลังออกอากาศอยู่นะฮะเพราะเราคู่กันนะฮะโอ้จิ้นกันเข้าไปนะฮะสารวัตรกระทายนะฮะ เนี่ยฮะเป็นคู่จิ้นกันหมดเลยฮะอันนี้คือ แอล จี บี ที คิว เหมือนกันนะคือสร้างให้เกิดความจิ้นสาววายนะหมายถึงสาววายวายย่อมาจากอะไรรู้ป่ะเนี่ยยาโยอินะเป็นวัฒนธรรมยาโยอิของญี่ปุ่นนะฮะ Boy Love นะครับก็คือวัฒนธรรม Boy Love เนี่ยจะเริ่มต้นในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับแล้วก็มีการเขียนนิยายนะครับออกมานะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าปี แล้วเพิ่งมาฮิตในประเทศไทยในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมานะครับก็คือกลุ่ม Boys Love นะครับก็คือสาวจิ้นวายจิ้นวายก็คือยาโยอินะครับคราวนี้ไอ้ด้านหลังเนี้ยซีรีส์พวกนี้ก็คือเป็นพระเอกนางเอกแต่เปลี่ยนจากนางเอกเป็นนายเอก พระเอกก็คือแข็งแกร่งกำยำล่ำสัน นายเอกคืออ่อนโยนเหมือนนางเอกแต่เป็นผู้ชายนะ นี่คือสาวจิ้นวายแต่หนังไม่ใช่นะความต่างระหว่างหนัง แอล จี บี ที คิว ก่อนหน้านั้นเนี่ยกับจิ้นเนี่ยคือจิ้นเนี่ยก็เหมือนแบบความเพ้อเพ้อฝันจินตนาการไม่ได้พูดเรื่องเซ็กไม่ได้พูดเรื่องสัญลักษณ์ทางเพศไม่ได้พูดการเสพสังวาสไม่ได้พูดอะไรกัน แต่เป็นลักษณะของพระเอกนางเอกที่รักกันกุ้งกันนิ่งกุ้งกิ้งมีสัญลักษณ์นามนัยที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเพศสภาพเพศทางเลือกแต่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว จะพูดในเชิงความเท่าเทียมทางเพศว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะยอมรับกันสักที ซึ่ง ในมุมศาสนาครับ ศาสนาพุทธได้พูดถึงความรักสี่ประการนั่นก็คือสัจจะธรรมะขันติจาคะรวมกันเนี่ยเรียกว่าคารวะธรรมสี่สัจจะความซื่อสัตย์รักกันต้องมีความซื่อสัตย์กันมีการควบคุมอารมณ์โกรธเกลียดหึงต้องควบคุมให้ได้ข่มใจให้ได้อดทนอดกลั้นมีความขันติและเสียสละเผื่อแผ่แบ่งปันศาสนาอื่นมีไหมครับศาสนาคริสต์ก็มีเช่นเดียวกันศาสนาคริสต์ นะครับความรักพูดชัดเจนเลยคาบที่แล้วก็พูดไปแล้วรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองศาสนาคริสต์พูดอย่างนี้นะครับ ศาสนาอิสลามครับพูดไหมครับพูดครับความรักจนกว่าท่านจะรักพี่น้องของท่านเท่ากับรักตัวท่านเองเห็นไหม เริ่มที่จะเห็นความแตกต่างแล้วนะคุณต้องเข้าใจหลักธรรมศาสนาเพราะฉะนั้นสองเทปสุดท้ายเนี่ยเป็นเทปที่ยากส่วนใหญ่เนื้อหาพุทธศาสนาที่จะแยกในตามโรงเรียนนะครับม สี่ ม ห้า ม หก เนื้อหานี้จะอยู่ม หก เพราะมันวิเคราะห์ คุณต้องเข้าใจหลักธรรมที่นอกเหนือจากที่เราเรียนมาคุณต้องไปค้นหา สังเกตดูรักพี่น้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองแต่ไม่พูดนะครับเรื่องคู่ครองเป็นยังไงแต่คราวนี้ครับถ้าเกิดเราไปเจาะลึกเกี่ยวกับความรักที่เป็นคู่ครองครับความรักที่เป็นคู่ครองแล้วเป็นเพศเดียวกันเนี่ยศาสนาเขาห้ามไหมครับเรามาเริ่มต้นศาสนาพุทธครับเขาจะเรียกว่าบันดอกเคยได้ยินไหมบันดอกอ่ะบันดอกแปลว่าอะไรครับอะไรก็ตามที่มันขาดตกบกพร่องไปอะไรก็ตามที่สิ่งที่แสดงเครื่องหมายบุรุษสตรีที่มันบกพร่องไปอ่ะมีสามจำพวกครับจำพวกแรกคือชายประพฤตินอกรีตในกามเสพกามเช่นอะไรชายมีอวัยวะเพศที่เป็นชายโดยสมบูรณ์นะแต่เสพกามกับผู้ชายด้วยกัน เขาเรียกว่าทางเวชมัก มีจิตใจการแต่งตัวเป็นผู้ชายกิริยาอ่อนช้อยเหมือนผู้หญิงเสพสังวาสกับผู้ชายด้วยกันอันนี้บันดาะแบบแรกบันดาะแบบสองฮะตอนฮะพูดงี้เลยนะตอนก็คือเอาองคาชาติอันถ้าเอาออกผู้หญิงนี่ก็เอาไปเติมอันที่สามครับกระเทยกระเทยในทางพุทธศาสนาครับคือบางคนเนี่ยนะเป็นยีนผู้ชายแต่ผิดปกติอวัยวะเพศอวัยวะเพศก็เลยคล้ายกับอวัยวะเพศหญิงบางคนเป็นเพศหญิงแต่อวัยวะเพศหญิงอะไปคล้ายๆกับผู้ชายไม่ได้ตัดไม่ได้ตอนไม่ได้อะไรเป็นความผิดปกติของอวัยวะไม่ใช่แบบพฤติกรรมตุ้งติ้งเทยไม่ใช่นะอวัยวะผิดปกตินะครับสามกลุ่มนี้เขาเรียกบันดอกบันดอกบวชได้ไหมครับไม่ได้นะแสดงว่าบวชภิกษุภิกษุณีต้องชายแท้หญิงแท้สิใช่ฮะอุ้ยตายแล้วแสดงว่าเรื่องเพศเดียวกันสมัยก่อนเป็นไงไม่มีบัญญัตินะ สองพัน กว่าปีก่อนเนี่ยไม่ได้บัญญัติเรื่องเพศเดียวกันแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยคือชายกับหญิงแยกกันเลยอ่ะโอเคนะเก็บไว้อันที่หนึ่งศาสนาคริสต์ครับ ศาสนาคริสต์เมื่อกี้ครูพูดไปว่าความรักจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองใช่ไหมแต่เขาบอกรักเพศเดียวกันได้ปะก็ไม่ได้พูดนี่แต่เขาพูดฮะใครบอกไม่พูดนี่ฮะ keyword เลยฮะเอามาจากคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เลยฮะเขาบอกว่าเนี่ยไปหานะฮะพระธรรมมทสิบเก้าหน้าสี่ถึงหน้าแปด quote เอาไว้แล้วบอกว่าอะไรพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์แต่เดิมได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงให้เป็นชายและหญิงเพศอื่นมีไหม แอล จี บี ที มีไหมไม่มี ยุคนั้นมีที่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นบุรุษต้องละบิดามารดานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นพระเจ้าทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันคืออย่าให้เปลี่ยนเพศนะพูดง่ายๆแล้วเขาพูดอีกไหมอ่ะรักเพศเดียวกันได้หรือเปล่าพูดอีกฮะ อย่าหลงเลยคนล่วงประเวณีคนถือรูปเคารพคนผิดผัวผิดเมียขออนุญาตนะต้องพูดศัพท์แบบบ้านๆนะเพราะว่าคนอย่างนี้จริงคนผิดผัวผิดเมียลูกสวาทหรือชายเล่นลูกสวาทชายลูกสวาทคืออะไรเอาชายกับชายด้วยกันอ่ะอย่าหลงนะ ผิดนะ ล่วงประเวณีผิดผัวผิดเมียเพศเดียวกันไม่ได้ผิดทันทีอยู่ในคัมภีร์นี้นะฮะไปหาดูเลยเป็นความผิดปกติครับคริสต์นี่ไม่ได้เลยนะแต่ในสังคมยุโรปเห็นไหม แอล จี บี ที แต่งงานกันกฎหมายบอกถูกต้องศาลบอกแต่งงานได้แต่ชาวคริสต์บอกว่าอะไรถ้าคริสต์ที่เป็น traditional หรือประเพณีนิยมบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะ มันผิดปกติมันเบี่ยงเบน เลยทำให้โรงเรียนคริสต์ชื่อดังที่เป็นชายล้วนฮะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับด้านหลังฮะเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้เบี่ยงเบนถามว่าผิดไหม ถ้าในมุมคริสต์ไม่ผิดนะ ก็ชาวคริสต์บอกว่าคนที่เพศเดียวกันชอบคอเพศเดียวกันก็ผิดอ่ะพระเจ้าบอกว่าผิดอ่ะพระเยซูบอกว่าผิดอ่ะแต่ในสังคมตอนนี้เป็นไงครับจิ้น วาย แอล จี บี ที โอ้โหพอนี้โผล่ขึ้นมาเป็นไงเป็นเรื่องเป็นราวผอ.โรงเรียนชายล้วนชื่อดังที่เป็นโรงเรียนคริสต์ต้องออกมายกเลิกกิจกรรมแล้วก็ออกมาขอโทษขอโพยโดยอ้างวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกับที่ครูพูดเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเราเข้าใจมุมมองของศาสนาเป็นไงครับเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับก็คริสต์บอกว่ามันผิดปกติอ่ะแต่คุณเอาสังคมในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งมีความหลากหลายทางเพศเนี่ยไปตัดสินไง โอเคนุคราวนี้อิสลามล่ะอิสลามนี่หนักเลย เขาเรียกว่าปอแนปอแนเนี่ยแปลว่า แอล จี บี ที นั่นแหละแต่ถ้าพูดแบบบ้านๆคือเขาเรียกว่าตุ๊ดนะปอแนกับปอเนาะจะคู่กันโรงเรียนปอเนาะคือโรงเรียนสอนศาสนาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งครับคือแยกเพศชายกับหญิงต้องแยกกันห้ามมีอะไรกันห้ามมีความสัมพันธ์ทางเพศการมีความสัมพันธ์ทางเพศเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก ผิดกฎบัญญัติของพระเจ้าเพราะฉะนั้นครับชายกับชายอยู่ด้วยกันหญิงกับหญิงอยู่ด้วยกันเป็นไงครับผู้ชายเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนคืออะไรครับก็กอดคอ ตบศีรษะเล่นกันธรรมดงธรรมดาถ้าเกิดคนเรียนโรงเรียนผู้ชายเป็นไงครับก็ปกติไงฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสาวจิ้นวายสาวยาโยอิเป็นไงฮะโอ้ตายแล้วมีความอ่อนโยนโอ้ดีจังเลยแต่จิ้นไปไกลแล้วนะฮะเวลาครูดูนะซีรีส์วายนี่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยก็ลูบหัวก็ปกติธรรมดาแต่ถ้าจูบนี่ไม่ใช่แล้วนะจูบนี่เกินเลยแล้วเกินเลยแล้วแต่ถ้ากอดคอนู่นนั่นเฉยๆแต่สาวจิ้นวายเป็นไงฮะความอ่อนโยนนะความอ่อนโยนนะมีมีนายเอกกับพระเอกนะอืมอะไรประมาณนี้แต่อิสลามได้ไหมครับไม่ได้นะครับ มีนบีคนหนึ่งครับได้รับหมายจากพระเจ้าครับให้ไปปราบคนที่ผิดเพศคือเกิดเป็นชายคุณจะไปชอบหญิงคุณไม่ชอบไปชอบผู้ชายด้วยกันที่เมืองเมืองหนึ่งครับชื่อว่าเมืองโซโดมีหรือเมืองโลโดมเมืองโซโลมีนะคุณใช้คำว่าโซโดมีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรากศัพท์อีกคำหนึ่งเมืองโซโดมีครับปราบสำเร็จไหมไม่สำเร็จฮะพระเจ้าเลยลงโทษฮะให้คนทั้งเมืองนี่ตายให้หมดเพราะอะไรนักเรียนดูวรรคที่ครูไฮไลท์ครับเขาบอกว่าชั่วมากนะชาวอิสลามบอกนี่ชั่วมากเลยเพราะผู้ชายเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเพศผู้ชายด้วยกันเองเนี่ยเป็นการกระทำที่แบบผิดธรรมชาติพระเจ้าสร้างมาเป็นผู้ชายอ่ะไปชอบผู้ชายด้วยกันเองได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นจึงเป็นรากศัพท์ภาษาอังกฤษครับโซโดมีแปลว่าการเสพสังวาสที่ผิดธรรมชาติคือชายกับชายมีอะไรกัน และเกิดปัญหาออกมาครับนั่นคือ sodomy law sodomy law คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวิตถารทางเพศ มันไปสืบเนื่องกับวัฒนธรรมอิสลามและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับคริสต์ในยุคของการล่าอาณานิคมในคริสตศตวรรษที่สิบเก้า อังกฤษก็เคยใช้นะครับ sodomy law ว่าชายกับชายต้องแต่งแต่งงานกันเนี่ยไม่ได้ เพราะอย่าลืมคริสต์อย่างที่บอกไปว่าชายกับชายหญิงกับหญิงเป็นความผิดปกติคือเบี่ยงเบนคราวนี้ปัญหาที่สำคัญครับเคยเกิดขึ้นแล้วฮะนั่นก็คืออันวาร์อิบราฮิมนะฮะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน เรื่องใหญ่นะครับในวัฒนธรรมอิสลามนี่ไม่ได้เลยนะ เป็นเรื่องเป็นราวครับมีการสืบสวนสอบสวนโดนจำคุกไปประมาณเก้าปี และตำรวจที่ไปเค้นตำรวจที่ไปทำร้ายร่างกายอันวาร์อิบราฮิม ผิดเหมือนกันฮะแต่จำคุกแค่สองเดือน เห็นไหมครับว่าความหมายของกฎหมาย sodomy law เนี่ยกฎหมายความวิตถารทางเพศเนี่ยในสังคมมุสลิมเป็นสังคมที่รุนแรงมาก ไม่ได้เลย นะครับแต่ในสังคมโลกศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดฮะเป็นไงฮะมันเรื่องปกตินะคุณจะไปกดขี่อย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้นะมันอันตรายนะอย่างนี้ไม่ได้นะสังคมแบบนี้กดขี่คุณจะเอายุคสมัยก่อนโบราณมาตัดสินนี้ไม่ได้แต่เราถ้าเกิดเราเข้าใจศาสนาของเขา ก็เขามีวัฏฏะวัฒนธรรมแบบนี้เขามีความเชื่อแบบนี้ทำไมอะครับ ก็เขามีความเชื่อแบบนี้คุณจะเอาความเชื่อเหตุผลร้อยแปดพันเก้าไปครอบงำความคิดเขาได้ไหมอะ ไม่ได้ นะ sodomy law ก็ยังมีอยู่ในสังคมมุสลิม มาเลอินโดพวกนี้ใช้กฎหมายทางเพศที่รุนแรง นะครับบรูไนเป็นต้นเพราะฉะนั้นในกระแสซีรีส์วายหนังวายเข้ามาเลเซียได้ไหมครับ ไม่ได้เข้าอินโดนีเซียได้ไหมครับไม่ได้เอ๊ะเข้าจีนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลยครับออกโทรทัศน์จีนนี่ไม่ได้นะฮะ ห้ามเด็ดขาดนะครับเกาหลีได้ไหมฮะไม่ได้นะครับชายชายนี่โอ้โหทำรุนแรงมากที่เกาหลีอ้าวแล้วเขาดูยังไงเนี่ยพวกแบบกระแสจิ้นใช่ไหมเวลาไป meet and greet อะดารงดาราไปว่าไม่กรีดได้ไงเนี่ยเขาดูทางเน็ตฮะ ทีวีทางการของจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย ไม่อนุญาตนะครับให้แบบเพศเดียวกันมาออกทางโทรทัศน์เนี่ยไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดเป็นรากเหง้าของกระแสจิ้นวายนะยังไม่ออกอากาศเลยอะแสดงว่าสังคมชายกับหญิงยังมีอยู่ในสังคมโลกและแต่ละศาสนานั้นก็เชื่อต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นครับคุณจะไปเอาความคิดเขาไปครอบงำความคิดเขาได้ไหมไม่ได้ ปิดท้ายด้วยภาพนี้ครับ ครูเอาดาราที่เป็นลูกครึ่งนะเอาดาราไทยๆมารวมกันแปดคนครูรู้ไหมว่าใครเนี่ย ตอบได้ไหมด้านหลังเนี่ยตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ลองคิดซิว่าใคร คิดไม่ออกหรอกเพราะอะไรครับแต่ละคนรูปร่างผิวพรรณสันฐานเป็นไงไม่เหมือนกันความคิดเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมครับว่าถ้าเกิดเราเข้าใจหลักธรรมแก่นของแต่ละศาสนา ไม่ลบหลู่ความคิดคนอื่น เข้าใจสังคมที่แตกต่างหลากหลายแบบที่เห็นในภาพเนี้ย ดาราเมืองไทยนะไม่ได้เอาเมืองนอกเลย ทายสิใครก็นึกไม่ออกความแตกต่างเหล่านี้มันลงตัวได้ก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนเหมือนกันเห็นปะถ้าเกิดครูไปแต่งดีๆหน่อยเหมือนรายการบางรายการที่แบบทายว่าหน้านี่หน้าใครมาซ้อนกันอะ แต่งเนียนๆหน่อยก็เป็นคนคนหนึ่งถูกปะ เพราะฉะนั้นครับสังคมครูเคยพูดไปแล้วความหมายความสำคัญของพุทธศาสนามันคือการรวมกลุ่มคนที่มีความแตกต่างหลากหลายเข้าด้วยกัน เมื่อเราเข้าใจ แต่ละมุมมองแต่ละความคิดแต่ละมิติ สันติภาพความสุข ความอันดีที่เกิดขึ้นในสังคมก็จะจรรโลงขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือเป้าหมายของวิชาสังคมไม่ใช่ให้ไปท่องจำหลักธรรมทางพุทธศาสนา ไม่ใช่ให้ไปนั่งจำว่าอริยสัจสี่มีอะไรแต่เป้าหมายสังคมคือต้องอยู่สังคมแบบนี้ ที่มันมีความแตกต่างหลากหลายและเข้าใจในหลักธรรมจริงๆของเขาและอยู่ด้วยกันในสังคมให้ได้ ไม่ใช่ไปขัดแย้งรุนแรงเอาความคิดเราไปครอบงำความคิดอื่นอย่างนี้เกิดสงคราม เกิดอันตรายใหญ่หลวงเพราะความคิด ฆ่าคนได้ ความคิดไปชี้นำได้ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนความคิดปรับมุมมองเห็นภาพด้านหลังเราจะเข้าใจมากขึ้นครับว่าสังคมมีความแตกต่างหลากหลายศาสนาความคิดก็มีความแตกต่างหลากหลายคุณจะเอาความคิดของแต่ละคนมาไปครอบงำใครไม่ได้ครับ อันนี้สำคัญที่สุดครูที่อยู่ปลายทางตรงนี้ต้องออกแบบกิจกรรมให้ดีด้วยนะ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญบางคนแบบโอ้ศาสนาพุทธก็ท่องจำอย่างเดียว ผมเนี่ยมาจากการที่ไม่ชอบศาสนามาก่อนแต่นี่พูดถึงครูท่านผู้ชมนะครับและเปลี่ยนมุมมองครับว่าศาสนาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากฐานความคิดความเชื่อที่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นก็เลยอธิบายเป็นเหตุเป็นผลไงว่าเป้าหมายสำคัญไม่ใช่ท่องจำหลักธรรมแต่ต้องให้เข้าใจถึงลึกซึ้งและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่แตกต่างหลากหลายเหมือนด้านหลังนี้ได้ท่านผู้ชมก็จะมีความสุขท่านผู้ชมก็จะเข้าใจมุมมองความคิดมากขึ้นนั่นเอง ความขัดแย้งก็จะไม่เกิดขึ้นเป้าหมายสังคมศึกษาคืออันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นครับคาบเรียนทั้งหมดของรายวิชาสังคมศึกษาเกี่ยวข้องกับศาสนานะครับน่าจะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นเราเรียนทฤษฎีมาเยอะแต่ของครู part ที่ครูรับผิดชอบเป็นวิเคราะห์หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์ได้ เป้าหมายสำคัญครับนั่นก็คือสันติภาพ อาจจะโลกสวยไปหน่อยไม่ต้องสันติภาพก็ได้ครับ เข้าใจตัวเราเองเข้าใจคนอื่น โลกสงบสุขครับแต่ถ้าเกิดเข้าใจเราแต่ไม่เข้าใจเขา แล้วเราไม่ค้นคว้า สันติภาพเกิดไหมครับไม่เกิด ถ้าเข้าใจเราเข้าใจเขาความสุขเกิดเหตุและผลเกิดสังคมจะวัฒนะและวัฒนายิ่งขึ้นไป นี่คือเป้าหมายของรายวิชาสังคมศาสตร์ทั้งหมด เราเรียนประวัติศาสตร์ทำไมก็เข้าใจชาติอื่นไงมองตัวเรามองเขาและเป็นบทเรียน ศาสนาเช่นเดียวกัน เศรษฐศาสตร์ก็ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เป้าหมายดูด้วยไม่ใช่แค่สอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเดียว ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตให้เป็นเราต้องอยู่ในสังคมที่แตกต่างหลากหลายแบบนี้ไปตลอดตั้งแต่เกิดจนตาย โอเคนะครับใครมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมกันมาได้หรือให้ปรับปรุงพัฒนาการสอนแบบไหนหรือว่าการสอนวันนี้มันดูไม่โอเคมันดูซีเรียสไปยินดีน้อมรับปรับปรุงนะครับช่วงนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วก็ปิดคอร์สรายวิชาสังคมศึกษานะครับในสัปดาห์ที่สิบแปดเจอกันได้ใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับครูนวคุณ สาณศิลปินจากโรงเรียนหัวหินช่วยปฏิบัติหน้าที่สอนโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ครูนัชดินมาอินแก้วจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับครูจงกลกรเลิศทหารจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยปิดคอร์สจบสวยงามลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เจอกันได้ใหม่เมื่อมีโอกาสลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน